ถ้าเป็นความดันอยู่ ข้อนี้คือต้องกาดาวคือเรื่องของเลิกบุหรี่ใครที่สูบบุหรี่อยู่ แล้วเป็นความดันด้วยสิ่งที่สำคัญคือตั้งเป้าในเรื่องของการลดละเลิกนะคะบุหรี่ เพราะว่าในบุหรี่เนี่ยมันมีสารเคมีมากกว่า สี่ร้อย ชนิดที่ไปทำอันตรายกับร่างกาย แล้วก็มันจะเป็นตัวที่จะทำให้หลอดเลือดตีบ แล้วมันจะทำให้การบีบไล่เลือดเนี่ยไปน้อย เราจะสังเกตว่าคนที่สูบบุหรี่เนี่ยปลายมือปลายเท้าชา ไม่มีความรู้สึก เพราะอะไร เพราะว่าเลือดไปเลี้ยงน้อยนะคะ แล้วก็เหลืองด้วย ก็ต้องงดบุหรี่นะคะ อันนี้สิ่งสำคัญที่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาคุยกันเรื่องของ ห้า พฤติกรรมต้านความดันสูง อ่า เรื่องของความดันสูง เอ่อ มันจะมีเกณฑ์การวัดในเรื่องของความดันอยู่ หมายความว่าเวลาที่เราวัดเองที่บ้านเนาะ ตื่นมาปุ๊บเราก็วัดความดันนะเป็นประจำนะคะ โดยเฉพาะใครที่เข้าสู่แบบวัย ห้าสิบ วัดแล้วจดไว้ทุกวันวันละครั้งก็พอ แล้วก็ค่อยมาหาค่าเฉลี่ย ความดันมันจะมี สอง ค่า ค่าบนค่าล่าง ค่าบนคือค่าที่หัวใจบีบตัว ค่าล่างคือค่าที่หัวใจคลายตัวนะ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบห้า แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบวัดแล้วแบบอ้าวมันเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังไม่ต้องตกใจนะคะ คือมันไม่ใช่ว่าแบบอพอสูงปุ๊บเราก็จะต้องกินยาทุกครั้งก็ไม่ใช่ วันนี้ตั้งใจฟังนะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความดันเริ่มสูงขึ้นมาเนี่ยนะคะ เราก็สามารถปรับพฤติกรรมของเราเพื่อเอาความดันลงได้ ข้อที่หนึ่งนะ ก็คือความดันเนี่ยมันจะขึ้นโดยที่มีความสัมพันธ์กับน้ำหนักตัว นั่นแปลว่าถ้าเกิดใครที่น้ำหนักตัวขึ้นอ้วนขึ้น ความดันเลือดในร่างกายมันก็จะสูงขึ้น มันมีความสัมพันธ์กันอยู่ วิธีในการที่จะจัดการเรื่องของความดันก็คือลดน้ำหนักสักห้ากิโล ในการเอาน้ำหนักลงแน่นอนว่าเราก็ใช้ในเรื่องของวิธีการทำ ไอ เอฟ เลยนะ ทำ สี่ สี่ สิบสอง กิน low carb กิน good fat ข้อที่สองก็เหมือนกัน ไหนๆเราจะลดน้ำหนักวิธีการในการที่เราจะเอาน้ำหนักลงเนี่ยนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการลดน้ำหนักมันอยู่ที่การควบคุมอาหารเนาะ คือถ้าเกิดว่าเราคุมอาหารได้ดี น้ำหนักตัวก็ลงแล้วโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องออกกำลังกายก็ได้ อันนี้พูดถึงในในมิติเรื่องของการลดน้ำหนักนะ การจัดการอาหารที่ดีนะคะ คือ nutrient ต้องถึงนะ สารอาหารต้องถึงนะ มันก็สามารถที่จะเอาน้ำหนักตัวลงได้แล้วจากการทำ ไอ เอฟ แล้วก็กิน nutrient ที่เพียงพอ แต่ประเด็นก็คือว่าหลายหลายคนก็มีคำถามว่าแล้วการออกกำลังกายล่ะคะ ถึงแม้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการลดน้ำหนักเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้การออกกำลังกายก็ได้ เพราะการออกกำลังกายเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้น้ำหนักลง แต่ไม่ได้หมายความว่าการออกกำลังกายไม่มีประโยชน์ไม่ใช่ ยังแนะนำให้ออกกำลังกายอยู่ด้วยเหตุผล การออกกำลังกายเนี่ยนะคะ มันช่วยทำให้การลดน้ำหนักเนี่ยได้ดีขึ้น มันเสริมในเรื่องของการ ควบคุมอาหาร แต่ว่าประโยชน์จริงๆของการออกกำลังกายเนี่ยมันทำให้หัวใจแข็งแรง มันเสริมสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมา แล้วก็มันช่วยลดความดันลงนะคะ ความดันกลับมาอยู่ในช่วงปกติ ออกกำลังกายแค่ไหนถึงจะช่วยลดความดันได้นะคะ ง่ายๆเลยก็คือออกกำลังกายในลักษณะของ moderate exercise ออกกำลังกายที่ทำให้เหนื่อย เหนื่อยแบบพูดได้แบบไม่ค่อยเป็นประโยชน์เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายแบบ moderate exercise เช่น เดินเร็ว สลับเดินช้า สัปดาห์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที ต่อมาข้อ สาม นี่สำคัญ ลดเกลือแกง โซเดียมคลอไรด์แต่ไม่ได้หมายความว่าลดการกินเค็มไม่ใช่นะ คือบอกว่า minerals เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเค็ม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะลดให้ลดเกลือแกง แนะนำว่ากินเกลือแกงเนี่ยก็คือให้น้อยกว่า สองพันสามร้อย มิลลิกรัม ต่อวันนะ ถ้าเกิดเป็น American Heart Association ก็คือสมาคมโรคหัวใจของอเมริกา เขาแนะนำให้กินไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน สองพันสามร้อย มิลลิกรัมก็ประมาณแบบ สามในสี่ช้อนชา ทีนี้กินเกลืออย่างอื่นได้ไหม ได้ เช่น เกลือแมกนีเซียม โพแทสเซียม อย่างเช่นในเกลือชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือเกลือดำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ประเด็นก็คือตัวเนี้ยนะ มันช่วยลดความดัน แล้วในธรรมชาติเราจะไปหาโพแทสเซียมมาจากไหน ก็คือมันจะอยู่ในรูปแบบของผลไม้อะค่ะ เช่น กล้วย แตงโม ผักใบเขียวด้วย มีโพแทสเซียมสูง ต่อมาข้อสี่นะ ให้ลดงดแอลกอฮอล์ค่ะ เพราะว่าแอลกอฮอล์ใดๆ มันก็จะไปทำให้เลือดสูบฉีดความดันเธอจะขึ้น อีกอันหนึ่งที่จะต้องแบบปรับเลย ถ้าเป็นความดันอยู่ ข้อนี้คือต้องกาดาว คือเรื่องของเลิกบุหรี่ ใครที่สูบบุหรี่อยู่ แล้วเป็นความดันด้วย สิ่งที่สำคัญคือตั้งเป้าในเรื่องของการลดละเลิกนะคะ บุหรี่ เพราะว่าในบุหรี่เนี่ยมันมีสารเคมีมากกว่า สี่ร้อย ชนิดที่ไปทำอันตรายกับร่างกาย แล้วก็มันจะเป็นตัวที่จะทำให้หลอดเลือดตีบ แล้วมันจะทำให้การบีบไล่เลือดเนี่ยไปน้อย เราจะสังเกตว่าคนที่สูบบุหรี่เนี่ยปลายมือปลายเท้าชา ไม่มีความรู้สึก เพราะอะไร เพราะว่าเลือดไปเลี้ยงน้อยนะคะ แล้วก็เหลืองด้วย ก็ต้องงดบุหรี่นะคะ อันนี้สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะ โอเค ค่ะวันนี้ บ๊ายบายค่ะ